ไอ้จุดที่แก้อาการไมเกรนซึ่งเวลาเราเป็นไมเกรนนะครับจุดที่มันจะตึงมากๆคือช่วงโซนนี้นี่เดี๋ยวแพนกล้องมาให้ดูจุดตรงนี้ก้มคอหน่อย นี่จุดท้ายทอยเลยตรงนี้เขาเรียกท้ายทอยนะครับแผนไทยจริงๆเขาเรียกว่าจุดกำด้นโอ้อันนี้ในตำนานมากเลยเรียกจุดกำด้นมีอยู่สองข้างนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นจุดฐานกะโหลกนะอันนี้ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวาเนี่ยครับบริเวณนี้นะฮะถ้าคอเราตึงมากและยิ่งตึงมากๆนะตรงนี้ยิ่งตึงยิ่งกว่านะครับเวลาตึงมากๆจะไปรัดหลอดเลือดที่จะวิ่งไปเลี้ยงสมองทำให้มีอาการปวดหัวแบบไมเกรนได้วันนี้จะมาสาธิตวิธีการกด ง่ายๆนะครับเอานิ้วโป้งวางไว้แบบนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้หมอปอถือไว้ก่อนวันนี้หมอปอเป็นหุ่นนะฮะ นี่ครับ กดจุดเอามือจับแบบนี้ นะครับ เห็นไหมเอ่ย <laughs> ติดผม สักครู่หนึ่ง เราเลียวเลียวกันมากนะครับ นี่อย่างนี้นะครับกดจุดฐานฐานคอตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ ก้มศีรษะนิดนึงอ่า นี่ครับตำแหน่งนี้เลยตำแหน่งไฝหมอปอเลย <laughs> นี่ วางนิ้วลงไปแบบนี้เลยเห็นไหมครับ วางนิ้วแบบนี้อ่ะหมอปอถือ แล้วก็เอามือข้างหนึ่งจับหน้าผากหมอปอไว้นะครับนี่สมมุติว่าใครจะทำให้คนอื่นที่บ้านก็ได้นะ แล้วก็กดกดลงไป กดยังไงกดนิ่งนิ่งนะฮะ กดวางแบบว่าเหมือนเขาเรียกเราค่อยๆกดก้อนดินน้ำมันอ่ะอันนึกสมมุติว่าเป็นดินน้ำมัน เราวางนิ้วเรากดลงไปเรื่อยๆค่อยๆลงลงไปเรื่อยๆไม่ขยี้ไม่บี้นะครับไม่ขยี้ไม่บี้กดตรงๆอย่างเดียวเลย นะครับจนถึงจุดที่มันตึงต้านรู้สึกว่า สุดๆแล้วให้เรานิ่งค้างไว้ประมาณสักสิบห้าวินาทีแล้วก็ปล่อย อ่าปล่อยแล้วก็ผ่อนช้าๆนะครับ ผ่อนช้าๆแล้วก็ย้ายฝั่งมากดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จุดฐานคอนี่ตรงนี้เห็นไหมครับ กดค้างไว้นะครับ ประมาณสิบห้าวินะครับ กดนิ่งๆจนถึงจุดที่รู้สึกว่ามันตึงมือและตึงนิ้วแล้ว นับหนึ่งถึงสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ แล้วก็มากดตรงกลางนะครับตรงกลางเลยจับศีรษะเงยขึ้นนิดนึง เอานิ้วช้อนนะครับ ช้อนใต้ฐานกะโหลก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่ อ่ะเดี๋ยวลองหมอปองเงยเงยอีกทีหนึ่งอ่ะเงยเงยปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยฮะให้เราเหมือนกดช้อนตรงนี้นะเนี่ยเนี่ย ตรงฐานคอตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงกลางเลยนะกดตรงนี้ มันจะกดยากหน่อยแต่จะช่วยได้ลองทำดูแล้วกันนะครับ โอเคบ๊ายบาย